สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตามหาตากล้องเอี่ยวคดีแตงโม วงในเผยตากล้องเอี่ยวคดีแตงโม เพิ่งได้เงินเหยียบล้าน พร้อมบอกชื่อย่อ นักสืบโซเชียลยังคงไม่วางมือจากคดีแตงโมง่ายๆ โดยแต่ละวันมักจะได้ข้อมูลใหม่ที่น่าสงสัยมาประกาศในโลกออนไลน์ และล่าสุดก็เป็นเรื่องของตากล้องคนหนึ่ง โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งนำภาพของบุคคลปริศนามาเผยแพร่ พร้อมข้อความว่าประกาศตามหาคนถือกล้องลึกลับ ชื่อเล่นอ ชื่อจริง ขึ้นต้นด้วยตัวที เพิ่งได้เงินออกรถไฮบริดคันใหม่ มาช่วยกันทวงความยุติธรรมให้แตงโม ด้วยค่ะ #แตงโมต้องได้รับความยุติธรรม ซึ่งเรื่องนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้หมอบีทูตสื่อวิญญาณ ก็เคยออกมาพูดถึงตากล้องที่กุมความลับคดีแตงโมไว้ หากย้อนไปเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2565 หมอบีทูตสื่อวิญญาณ ได้มาออกรายการโต๊ะหนูแหม่ม โดยอยู่ๆหมอบีก็เขียนเลขมือถือเบอร์หนึ่งขึ้นมาให้ทีมงาน ก่อนออกรายการหนูแหม่มพิธีกรก็ได้กล่าวว่า อยู่ๆหมอบีก็นึกถึงเลขให้ทีมงานจดหมายเลขโทรศัพท์มันคืออะไร หมอบีกล่าวว่า ผมไม่แน่ใจว่าคนนี้อยู่ในนี้ทำงานในนี้หรือเปล่า ถ้าเข้าใจไม่ผิด คนนี้น่าจะเป็นทีมงานคนหนึ่งที่ได้ไปทำงานใหญ่มากในทางคริสต์มีเรื่องราวมีประโยชน์ต่อคดีหนึ่ง ถามว่าทำไมต้องเป็นเลข หมอบีกล่าวว่าถ้ามันมีจริงต้องระบุตัวตนได้ ผมไม่ชอบพูดพล่อยๆออกมา มันต้องมีอะไรพิสูจน์ได้ เมื่อถามว่าแสดงว่าเจ้าของหมายเลขนี้กำลังกำความลับหรือ หมอบีกล่าวว่าไม่รู้ผมห่วง ไม่ได้ห่วงสิ่งที่เขาไปทำนะ แต่ห่วงตัวเขาเองที่จะมีผลกระทบต่อเรื่องนี้ ก่อนที่หนูแหม่มสุริวิภาจะกล่าวว่าทีมงานได้ติดต่อไปตามเบอร์นี้ว่าใช่ทีมงานในนี้คนใดหรือไม่ พบว่าเป็นตากล้องที่อยู่ในนี้ แต่เป็นฟรีแลนซ์แถมนับถือศาสนาคริสต์ด้วย ถามว่าอยากบอกอะไรเขาอยู่ในสาย หมอบีเตือนว่าระมัดระวังตัวดีๆ อย่าไปยุ่งอะไรอย่างนี้เลย อย่าไปให้ใครรู้ใครทำอะไรยังไงที่เกี่ยวเนื่อง ไม่งั้นจะโดนลากซวยไปด้วย ทุกอย่างปิดเงียบไว้ ห้ามหิวแสงโดยเด็ดขาด ในส่วนของนักสืบโซเชียลก็ได้ให้ข้อมูลถึงบุคคลปริศนาที่โพสต์ประกาศตามหาไว้มากพอสมควร อาทิ ชื่อโอ จุดจุดจุด ชื่อจริง ธนา จุดจุดจุด เคยมีคดี 2 ปีก่อน ช่างภาพหื่น ล่วงนางแบบ ใช่เปล่า เคยดูโต๊ะหนูแหม่ม เทปที่หมอบีมา คนนี้ขบวนการเดียวกันใช่ไหม ถึงโผล่ทุกจุดเลย และเมื่อมีคนถามว่าเอารูปมาจากไหน เจ้าของโพสต์ก็บอกว่าวงในหามา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ